สวัสดีครับมาพบกับช่องดิฉันนายรัฐพลก็แม่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมมาครับชีวิตดีพีสิบเก้าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันดี ก็ตอนนี้ก็จะมืดแล้วเราจะทำอะไรดี อือหือ แล้วเราเราต้องไปเก็บข้าวเพื่อให้คุณลุงเอ้ยเก็บไม่ได้เพราะว่าข้าวมันเยอะแล้วเอ้ยยังไม่โตเลย แต่เราไปดูคุณลุงการนอน เพราะตอนนี้คุณลุงก็ต้องนอนแล้วแหละนะ เออใช่นอนแล้ว แต่ว่าจำนวนประชากรของคุณลุง น้อยอีกแล้ว นี่เลยให้ดูตัวอย่างเลย ขาดกี่เตียงเอาหนึ่ง หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกโอเค เราต้องให้ขนมปังนะครับหรือว่า บล็อกอาชีพมันก็พอแล้วนะ แต่ทำไมตัวนี้ก็ไม่ได้ทำงานอีก เออมันน่าสงสัยจริง มันน่าสงสัยมาก อืม ทำไมไม่ทำงานอ่ะ ทำงานได้ไหม ลองดูสิ ไม่ทำงานเดี๋ยวผมลองไปนอนกันก่อนนะครับ ปิดปัญหากับ เอ็น พี ซี ปกติมากนะครับแล้วกลายเป็นน้อยแล้ว เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ยหรือว่าเราไม่ได้ไปแลกของหรือว่า อ่า หรือว่า เอ็น พี ซี เราขาดขนมปัง มันผิดปกติมากเลยเออ แล้วเราไปดูกัน โอ้คุณแกะ คุณแกะมาแล้ว เอ้าธนู เพิ่งไปซ่อมธนูมา อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีปัญหาแน่เดี๋ยวเราต้องโยนขนมปัง ว่าแล้วต้องเป็นขนมปังแน่นอนเลยนะครับเอาไปเลย เดี๋ยวไปเอาเพิ่มมานะครับ จะคราฟขนมปังให้หมดเลย ตอนนี้เราน่าจะอ่าเราน่าจะปลูกข้าวเพิ่มเพราะว่าขนมปังเรามันน้อยแล้วนะครับ น้อย นี่เรายังมีอีกเยอะนะครับเราจะมาคราฟขนมปังไปเลย โอเค คุณวัวบอกว่าน่าจะอดแน่นอนเลย เพราะว่าคุณลุงพี่โตกินไปหมด เอาจุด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 ให้หมดไปเลยเดี๋ยวขอคราฟขนมปังนี่คราฟแบบนี้ไปเลย มันจะได้เยอะนะ เออไม่น่าเลยว่าสงสัย หนึ่งเก้าสามสอง โอเคได้มาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปให้กันเลย อืม เอ้าคุณม้า คุณม้า เมื่อกี้ผมเห็นคุณม้า เฮ้ยคุณหมา อยู่ไหนแล้วอ่ะ นี่ไง ฮ่าคุณหมา เราได้คู่น้องหมาด้วยนะครับ นั่งสิ โอเคน้องหมานั่งได้เดี๋ยวปาไปหาคู่แล้ว ได้หาคู่แล้วนะเนอะมาเอามาเอาขนม นี่ไงเห็นไหม อืมเอาไปซะ มันก็ต้องเอาไปเลย มาเก็บให้หมดเลย ไหน ใครยังไม่ได้เก็บไปเลย เอ็น พี ซี มันต้องให้อะไรมันนะครับ หรือว่าแครอทให้ได้ไหมอะให้ได้นะไม่รู้ อ่า เอ็น พี ซี ไปเอาแมวมาเลี้ยง เอาแค่นี้กันก่อน เห็นไหม เอ็น พี ซี เริ่มเยอะขึ้น เห็นไหม มามามาน้องหมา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 นี่มาเลยมานี่มา มามามานี่โอ้โหโอ้โอ้ย เจ็บตูดเหลือเกินมานี่มาน้องหมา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  มานี่มาให้มันว้ามาก็ได้ น้องหวาเอาโอ้ยน้องหมาก็ไม่ใช่น้องหวานะเออ เอาแล้วน้องหมาของเราก็มาเอง เอา ไหนอะน้องหมาเราไม่มา เป็นไรอีกอะน้องหมา มานี่มา มาปิดเอา มานี่น้องหมามานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันดับแรกผมต้องให้อาหารกันอืม ดิบไม่ดิบก็กินได้นะ เอาน้องหมาผมมาแล้ว กินไป กินก่อนนะเดี๋ยวขึ้น กิน แล้วก็ยกขึ้นก่อน โอเค นี่ไง พร้อมรักกัน รักยังไงข้างบันไดอีกแล้วเลยน้องหมา ไหนอ่ะ โอเค เดี๋ยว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  เราให้นั่งกันก่อนเอา เฝ้าหน้าบันไดห้ามตกนี่เราได้น้องหมาเรามาเพิ่มโอเคก็เป็นอะไรที่ดออีดี ไปสักอย่างแล้วเรามาเก็บข้าวเรากันก่อน ไม่ใช่ข้าวนะคะเราจะมาเก็บแครอทกัน โอเค เออมันต้องผิดพลาดกับการกินอยู่ของคุณลุงพี่โตนะครับ เนี่ยเนี่ยที่ผมสงสัยนะ เพราะคุณลุงพี่โต ประชากรเริ่มหายขึ้นนะครับ มันต้องมีอะไรที่แปลกๆ ก็ เอ็น พี ซี ทำไมมันหงายหายได้ด้วยนะ ไม่ใช่นอนหายนะครับ พี ซี หายนะ ขออนุญาตเก็บกันหลังจากผมปลูกเสร็จแล้วนะครับผู้ชม เดี๋ยวเรามาให้อาหารสัตว์กัน อ่ะ โอ้ไก่ ดูสิคุณงัวมีหญ้าแล้ว แล้วผมจะมาให้น้องหมู กินไป กินไป กินไปซะน้องหมู นี่ผมก็ให้น้องหมูไป โอเค กินให้อารมณ์ดีนะ อ่า แล้วไหนทางขึ้น ทางขึ้นทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะน้องหมู มันไม่ดีนะน้องหมู น้องหมูต้องทำทางนี้ ให้เราสามารถขึ้นไปได้ แล้วก็คุณแกะอะไรคุณคุณมัวคุณคุณไก่ เดี๋ยวผมไปเก็บไข่กัน โอ้ my god พระเจ้าช่วยตืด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 สแกนไข่แล้ว ละอู้อาดะไปเก็บกันไปเก็บกันฝนตกแล้ว ผมมีปัญหาเรื่องไข่ไก่นะครับ ตอนนี้ก็ไก่ไก่ก็ได้ หล่นไปแล้วนะครับหล่นแล้ว ผมต้องเอาไก่ไก่พวกนี้ไปทำอะไรสักอย่างเพื่อในอนาคตนะ ไม่ใช่ว่าไก่ไก่เราจะเป็นลงขายไก่ไก่เลยไม่ได้นะแบบนี้ เห็นเพื่อนผมเล่นมาครับด้วยนะไม่วันเกิดพี่ของเพื่อนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่นะ โอ้อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอืม มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม โอเค วันนี้เดี๋ยวเราไปดูฟาร์มต้นไม้ของเรา วันนี้เราต้องการขยาย แต่ว่า วันนี้อะไรดีอะ เราคลิปนี้เราสงสัย สงสัย เอ็น พี ซี นะ เออ แล้วขอไปถ่ายคุณลุงพี่ตู เราไม่ต้องถ่ายก็ได้ ทำไมต้นไม้นี้มันแปลกมาก สอง สาม สี่ สี่ โอ้โหตายทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะครับ งงมากๆเลย แต่ว่าเราไม่ต้องงง เพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวเราก็ต้องอัปเกรด เดี๋ยวเรามาตัดไม้ข้างนอกกันดีกว่า เพราะว่า ข้างนอกบางทีเราจะสร้างอะไรก็ได้ ขอตัดไม้ตัดคลิปตัดอะไรทุกอย่าง